เชิญเชิญเชิญขึ้นมาแล้ว โอ้ย come on come on โอ้ คุณพี่ครับ ชอบกระจีก็ชอบกระจีก็ทำได้นะทำได้นะ
คืนนี้ผมจะไปเลี้ยงข้าวพี่เพชรครับผมครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมหมูฉลามสักชามนะโอ้ย
เอาละเอาละโอ้ยคนอีสานเต็มเวทีเลยไหมฮะ วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเวทีนี้อีกที
โอ้ยดีใจอยู่แล้วครับ
ดีใจนะ
ต้องดีใจมากๆเพราะว่า
ตูมตามครับเมื่อกี้พูดไทยหรือพูดอีสานครับ
พูดไทย
อยู่ภาคกลางพูดไทยชัดด้วยนะครับ
โอ้ยมันสิมันชัดอีหยังอยู่กับน้ำส้มนี่นะ เว้ย
บอกนี่นี่แม่ว่าภาษาอีหยังดู
ขอโทษนะครับคนอีสานคุยกันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
พี่คะคราวหน้าขึ้นซับไตเติลให้ด้วยนะคะ พอดีว่ามันอยู่บนดอยอะค่ะ
เอาละวันนี้ได้มามอบความสุขให้กับชาววันเดอร์แลนด์นะฮะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าเลย Tono
ครับก็มีความสุขมากครับครับผมก็ ทำเต็มที่ครับเพราะว่าไหนๆพี่สามคนเขาก็เลือกเรามาแล้วเรามีหน้าที่ทำให้คนเขามีความสุขเราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับผม
มีอะไรจะฝากกับเกี่ยวกับน้องๆที่จะมาสมัครเดอะสตาร์9ไหมพวกเราสี่คน
คิดถึงเหินฟ้านะครับ ครับเหินฟ้าคนแรก
คนแรกใช่ไหมเขาบอก
คนแรกที่มาร้องเพลง
เขาบอกว่าเขานอนห้องเดียวคุณ
ครับคิดถึงเขาคิดถึงครับก็ดีใจที่ได้เจอกันอีก
คิดถึงไม่เอากลับบ้านไปด้วยเหรอครับ
คนไม่ใช่ข้าวหมูกรอบ
เอาล่ะขอบคุณมากๆที่วันนี้มาสร้างความสุขให้พวกเรานะครับผมรุ่นพี่เดอะสตาร์ครับผม Tono Ritz นนท์และตุ้มตาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาล่ะ ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วฮะที่เราจะได้ทราบกันว่าวันนี้ใครจะได้ครองตำแหน่งเดอะสตาร์คนที่ 4 ของวันเดอร์แลนด์